เต๋าทีวีพูลเปิดแชทส่วนตัว ณวัฒน์โอดอาการทรมานมาก อีกหนึ่งคนดังในวงการบันเทิงที่ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่าง ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ที่ป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าที่วันนี้ สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ มีการอัปเดตแล้วว่า ให้ออกซิเจนความดันสูง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าสู่วันที่ แปด ห้ามขยับจากเตียง เชื้อเป็นเดลต้าที่แรงมากใช้ยาต้านแบบฉีดตัวใหม่ ฉีดวันละ สอง ชั่วโมงทางเส้นต่อเนื่องทุกวันในกรณีผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู และ ควบคู่กับฉีดยาหน้าท้องให้เลือดไหลเวียนเพราะร่างกายต้องนิ่ง และอีกหลายวิธีทางการแพทย์ยังอยู่ระหว่างทางการต่อสู้ครับ พร้อมทั้งขอบคุณทุกๆกำลังใจ ล่าสุดเต๋าทีวีพูลเปิดแชทที่พูดคุยกับณวัฒน์ที่ส่งมาบอกว่ายังอยู่ในห้องออกซิเจนแรงดัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้ามขยับผ่านมา แปด วันทรมานมากแต่ไม่หมดหวังทุกอย่างใช้ยาเข้าเส้นหมด พร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าล่าสุดณวัฒน์โอดทรมานมาก